สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมานะครับ ตำน้ำพริก <laughs> ตำน้ำพริกครับเพื่อนๆ ตำน้ำพริก ตำน้ำพริก <laughs> โอ้บ้านนะครับ อยากอะไรก็ทำกินเองครับ พริกปลาช่อน พริกปลาช่อนครับ นี่ นี่ครับ สองชิ้นพอครับ จัดไป ใส่ลงไป ใส่ลงไป ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไป นี่ เห็นไหม เนื้อๆ ครับ เนื้อๆ โอ้โห เนื้อๆ ทั้งนั้นเลยครับเพื่อนๆ นี่คือวิดีโอคลิปยาวนะครับเพื่อนๆ ครับ ก็ทักทายกันครับ วันนี้อยากกินน้ำพริกครับ พริกปลาดุกครับ พริกปลาดุกครับ ก็ครับ สำหรับวันนี้ก็ทักทายกันครับ ยามสายๆ นะครับเพื่อนๆ ครับ น้ำพริกปลาดุกครับ อร่อยๆ แซ่บๆ ครับ ใครว่างๆ ก็แวะมาได้ครับ <laughs> แวะมาทานได้ครับ นี่เห็นไหมครับ นัวไหมครับ ก็วันๆ ก็ต้องมีครับ วิดีโอยาวครับ อะไรก็ได้ครับ วิดีโอยาว ขอให้เป็นวิดีโอ 3 นาทีขึ้นครับ ถ่ายอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่เราครับ แต่ละวี่แต่ละวันครับ ต้องส่งงานให้ครบครับเพื่อนๆ ครับ ก็จัดไปครับ จัดไป ตามมีตามเกิดนะครับ ทำได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับเพื่อนๆ ก็ผมก็ทำได้แค่นี้นะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ มะนาว เปรี้ยวมากก็ไม่ดีครับ ไม่อร่อย ต้องพอดีพอดีครับ ครับ ขาดไม่ได้ครับ ที่ขาดไม่ได้ ผงชูรส ใส่เยอะก็อร่อยเยอะ <laughs> ครับผม กับน้ำปลา น้ำปลานิดนึงครับ ปรุงแต่งครับ น้ำปลานิดนึง พอได้ความเค็มนิดนึง ให้มันกลมกล่อมนะครับ ผมก็ไม่ใช่ว่าทำกับข้าวไม่เป็นครับ ก็พอทำได้ครับ อะไรที่พอทำได้กินเองก็ทำกินเองนะครับ นี่คือชีวิตประจำวันนะครับ ก็ทักทายกันนะครับ ทักทายกันนะครับ ชิมดูก่อน นี่ครับ ออกมาแล้วครับ ก็ชิมดูแป๊บนิดนึงครับ ว่ารสชาติมันใช้ได้ไหมครับ เยี่ยมครับ อร่อยครับ ได้ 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 ได้แล้ว ได้แล้ว ไปครับ ก็ <laughs> คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็อยากมาทักทายเพื่อนๆ นะครับ เป็นวิดีโอยาวนะครับ ก็ตำน้ำพริกนะครับ อยากกินน้ำพริกนะครับ วันนี้ตำน้ำพริกปลาช่อนนะครับ ก็สำหรับใครหลายๆ คนที่เข้ามาเยี่ยมชมก็ขอขอบคุณมากๆ เลยนะครับ ในวันนี้นะครับ ก็เป็นวิดีโอยาวนะครับ ยืนยันตัวตนนะครับ ก็ทักทายกันในวันพุธนะครับ ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆ นะครับ มีความสุขในวันพุธนะครับ มีความสุขในวันพุธนะครับ สมหวังทุกประการนะครับ คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังนะครับ ทุกประการนะครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับ กินน้ำพริกครับ อร่อยมากครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ